วิธีการล้างไก่ก่อนทอด อันนี้เศษเนื้อได้พี่น้อง เศษมันเศษหยังก็ให้เอาออกจังซี่ล่ะพี่น้อง ค่อยสิไปทอดง่าย
กระทายผู้
อันนี้ก็ทอด อันนี้ตัดออกให้มันหมดเด้อพี่น้อง ว่ายามเอาไปทอดมันก็สิได้งาม
กระทายผู้เฮ็ดได้ไหมล่ะ
ทายผู้เฮ็ดนำแน่ งามๆ เด้อ คนอิสลามเพิ่น สวยบ่น้อพี่น้อง เบิ่งหน้าแล้วแน่เด้อ วิธีการพี่น้อง ยามเอาไปทอด ยามมันหยังมันก็สิได้นิ่ม มันสิได้ เนื้อมันสิบ่ได้ช้ำน้ำมัน เราต้องเอามันเอาหยังล้างเลือดออกให้มันสะอาด
Nasi ayam.
Nasi ayam ข้าวไก่ เพิ่นฝีมือเด้พี่น้อง ย้านแต่บาดมือเพิ่นน่ะนะ มันบ่ย้านหยังดอก นี่พวกมันๆ พวกไขมันเนี่ยต้องเอาออก ยามเอาไปทอดนี่มันสิฉ่ำ ถ้าบ่ไอ้มันไก่มันหยังออก มันสิฉ่ำ ทอดออกมามันสิสวย เอาหน้าผู้เฮ็ดอีกกัน กันหนึ่งกัน เออ แต่ละงาม ก็สวยสดสวยดีเลย นี่พี่น้อง มันยามบ่ออกแล้วเป็นแนวนี้นะ
เดี๋ยวมื้ออื่นมาเฮ็ด มาถ่ายอันวิธีต้ม